บางซื้อถั่วได้20อร่อยแต่ยังไม่ครับโอ้ขอตังค์ใน40 เอ้ยนี่เลยจะถุงเล็กไม่มีขายหรอกราคาแค่20นี่ถุง
Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday. Dora is my name, ра-та-та, bang, bang, заряжаю бляха, моя baby модель. Dora is my name, это мой money rain, no pain, no gain, иди нахуй Monday.
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่ชื่นชอบในการเสี่ยงดวงวันนี้กลับมาพบกับเราเช่นเคยนะครับช่องบังจะบินวันนี้บังอยู่กับเว็บวูฟ789นะครับ เอาเกมไหนดีนี่ดีกว่า Lucky Piggy นะฮะ หมูทองหมูทอง ไปเลยสไตล์เราฮะ เบ็ดหนัก ซื้อไปเลย เคลงมาไหมเอาเพชรลงมาแทน เคลงมาไหม ไปดี กรุบกรีบ กรุบกรีบ เอาดีเอมา ไม่ไหลซะด้วย เอาดี เอาดี ไหลไปดี เชอรี่ลงผิดจุดนะฮะเชอรี่ลงผิดจุด อุตะ ซ้ำเข้าไปดิ บ้ากระมัง ตายแล้ว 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 เชอรี่ จักรจี้หัวใจมาเลยฮะ ด้วยแรงแค้นนี้ บางขอซ้ำอีกทีฮะ ไปดิ มาไหม เอาดี เสียดายไม่มีคูณฮะ เอาดี เอาดิ เอาดีไหลไปไหลไป เอาดีไหลไป ทีสุดท้ายมาดี ไหลหน่อยไหลหน่อยไหลหน่อยโอ้โห ย้ำเข้าไป โอ้โห เอาดี เอาดี เอ แถว 2A นั่นแหละ มาดี เออ เออแถว 2K สลับที่กันอยู่ เอาละ เอาละ เข้ามาคูณ7เข้าไปดี ดอกเดียวเกิด ไม่เกิดตานี้แล้วจะไปเกิดตาไหน ไอ้บาง เอาดีไหลไป ไม่เกิดตานี้แล้วจะไปเกิดตาไหน นั่นแน่ บอกแล้วว่าไม่เกิดตานี้แล้วจะไปเกิดตาไหน มาอีกไหม แถวแรกเพชรเพชร เพชรมันลงผิดจุด เพชรมันลงผิดจุด มาดี มาดี เพชรมันลงผิดจุดอีกแล้ว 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 นี่เพชร เอมันลงผิดจุดอีกแล้ว ไม่ให้บังเกิดตานี้แล้วบังจะไปเกิดตาไหน ก็พอหอมปากหอมคอนะฮะกับเกมนี้ Lucky Piggy นะฮะ อยู่ในค่าย PG ชอบช่องเราติดตามช่องเราฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ